งานติดตั้งนะครับชุดประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับรถยนต์ Volkswagen ID BUZZ นะครับผมมาดูการทำงานกันนะครับผมสามารถสั่งเปิดปิดที่ประตูนะครับที่คนขับแล้วก็ที่รีโมทนะครับผม สวยงามนะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับผมเป็นระบบ safety นะครับผมโดนแค่เบาๆก็เด้งถอยหลังกลับละนะครับผม มีชุดประตูดูดไฟฟ้าในตัวนะครับทำให้เปิดปิดนุ่มนวลนะครับถนอมประตูนะครับผมยืดอายุการใช้งานนะครับ ต่อไปสั่งงานจากที่รีโมทนะครับ นี่ครับ โอเคสวยงามครับผม โอเคอ่ะต่อไปมาดูฝาท้ายไฟฟ้ากันนะครับฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยเป็นระบบช็อคอัพไฟฟ้านะครับสามารถสั่งเปิดปิดได้ที่ประตูท้ายที่คนขับแล้วก็ที่รีโมทเช่นกันนะครับผมแค่คลิกเบาๆนะครับประตูก็จะเปิดขึ้นละนะครับผม อุปกรณ์ที่สั่งปิดขึ้นมาตรงรุ่นนะครับผมทำให้ติดตั้งแล้วรถไม่ช้ำนะครับสวยงามนะครับพร้อมชุดประตูดูดไฟฟ้าในตัวนะครับ นี่เป็นระบบ safety นะครับตัวแค่เบาๆก็เด้งเปิดแล้วนะครับผม ต่อไปสั่งงานจากที่รีโมทนะครับ สนใจงานติดตั้งติดต่อได้ที่ P2B AUTO นะครับ